การจัดตั้งหน่วยประกอบเลี้ยงครับจะต้องจัดให้มีสถานที่ในการดำเนินการประกอบเลี้ยงดังนี้ครับ ก็ต้องมีที่เก็บอาหารครับที่เก็บอาหารก็คืออะไรครับก็คือตู้เย็นครับ ตู้เย็นกับตู้แช่ครับตู้แช่นี่ก็จะแช่พวก พวกหมูปลาเนื้อสัตว์นะครับ ตู้เย็นก็จะแช่พวกผักนะครับอุณหภูมิไม่ต้องไม่ต้องต่ำมากนะครับ อุณหภูมินะครับตามจอภาพเขาก็จะแบ่งระดับไว้เลยครับว่า ช่องนี้ควรแช่นี้ช่องนี้ควรแช่นี้นะครับอุณหภูมิภายในตู้เย็นครับ ก็อาหารไหนไม่ควรแช่ตู้เย็นก็ไม่ต้องแช่ครับผลไม้บางอย่างก็ไม่ต้องแช่ก็ได้นะครับ ที่เก็บเชื้อเพลิงครับ ก็คือที่ที่เก็บแก๊สนั่นเองครับเชื้อเพลิงเนี่ย ก็ต้องแยกด้วยครับว่าถังไหนใช้แล้วถังไหนยังไม่ใช้ ถังไหนกำลังใช้แล้วก็ต้องมี ทำเป็นสายรัดโยงยึดไว้ด้วยครับ อ่าหรือหรือไม่ก็ทำเป็น เป็นเป็นข้อกั้นนะครับ เป็น มันเป็นสายวิการของนิรภัยครับเรื่องเรื่องความปลอดภัยในการทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เก็บภาชนะนะครับ ที่เตรียมอาหารนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพใน หลักสูตรอาหารพลาที่ผมเรียนมานะครับ ที่ประกอบอาหารครับหน้าเตานะครับ อันนี้น่าจะเป็นโรงเลี้ยง กองบินเจ็ดนะครับน่าจะเป็นที่ที่หุงข้าวโรงหุงข้าวครับ ตรวจเยี่ยมสายวิทยาการ อันนี้น่าจะเป็น ก็ที่กองบินเจ็ดโรงเลี้ยงนะครับ ที่ประกอบอาหารนะครับ ที่หุงข้าวก็ถือว่าเป็นที่ประกอบอาหารเหมือนกันครับ ที่ที่ประกอบอาหารที่ทำอาหารทำ หน้าเตาถือว่าเป็นที่ประกอบอาหาร ที่รับประทานอาหารครับอันนี้ของโรงเรียนจ่าอากาศนะครับเป็นนักเรียนจ่าอากาศช่วง โควิดนะครับนั่งโต๊ะละหนึ่งคนนะครับ ปกตินั่งโต๊ะละสี่คนนะครับ อันนี้ในฐานะการปกติครับมานั่งกินเป็นวงนะครับ อันนี้ก็เป็นฐานกองประจำการครับกินฐานหลุมนะครับ ที่ทำความสะอาดภาชนะครับก็แบบเป็นซิงค์เป็นอ่างครับ แต่ที่โรงเรียนจ่าเนี่ยเขาก็จะทำเป็นโรงโรงล้างเลยนะครับโรงล้างขนาดใหญ่เลย อันนี้ก็เป็นเครื่องครับอย่างที่โรงโรงเรียนโรงเรียนจ่าหรือโรงเรียนในเรือครับเขาจะมีเครื่องล้างจานล้างภาชนะครับ แต่ตามกองพันเนี่ยยังไม่มีนะครับ ที่ทิ้งเศษอาหารเศษอาหารและขยะมูลฝอยครับ เวลาทิ้งขยะก็ทิ้งทิ้งแยกกันนะครับ ขยะไหนทิ้งทั้งไหนครับแต่ว่าเวลารถขยะมาเทรวมนะครับก็งงเหมือนกัน บ่อดักไขมันครับอ่าสายเจ้าที่สายการแพทย์ครับพวกสุขาภิบาลนะครับเขาจะมาตรวจ บ่อดักไขมันครับ เวลาปล่อยน้ำที่ใช้ในประกอบอาหารเสร็จเนี่ย ก่อนที่จะไหลลงแหล่งน้ำสู่ธรรมชาตินะครับ จะต้องไหลลงบ่อดักไขมันก่อนถังดักไขมันก่อนครับ เพื่อให้ไขมันมันลอยอยู่ด้านบนแล้วก็ ตักความทำความสะอาดเป็นครั้งคราวครับ แล้วก็น้ำที่แบบไม่มีคราบไขมันก็จะลอยออก ไปอีกท่อด้านหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นบ่อดักไขมันนะครับ มีทั้งแบบเป็นถังเป็นหลุมเป็นแบบลอยติดกับเครื่อง ล้างจานก็มีครับ อ่านี่น่าจะเป็นที่ปัตตานีนะครับ หน่วยประกอบเลี้ยงครับจะต้องมีการทำความสะอาดครั้งใหญ่ครับ Big Cleaning Day นะครับที่เราเรียก Big Cleaning Day เป็นกรณีพิเศษอย่างน้อยเดือนละครั้งครับ ก็คือการทำความสะอาดเนี่ยมันทำทุกวันอยู่แล้วครับ แต่ว่า ขอเป็นกรณีพิเศษ อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ถ้าทำมากกว่านั้นได้ก็ยิ่งดีครับ